สวัสดีครับเพจตู้เลี้ยงกุ้งตามไอเดียของคุณนะครับ ส่งงานตู้ขนาด หกสิบคูณยี่สิบคูณสิบสอง หนึ่งกองยี่สิบเลี้ยงนะครับ ส่งไปกรุงเทพนะครับใบนี้ เป็นตู้ เรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นระบบน้ำวนนะครับ มีหวีทุกใบครับ ทุกช่องนะฮะ เป็นระบบเป็นตู้แบบถอดช่องเลี้ยงได้นะครับ ช่องเลี้ยงสามารถถอดขยายได้ให้มันใหญ่นะครับ ดึงขึ้นถอดออกได้นะครับ กองกลางนะครับหกสิบคูณยี่สิบคูณสิบสองครับ ดำสามด้ามใส่ด้านหน้าฮะ นี่ผมกำลังแพ็คนะฮะ ใหญ่มากครับ ด้านหลังเป็นสีดำนะครับ นี่กำลังจะแพ็คครับ ขอบคุณมากนะครับ